สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูช็อตเด็ด รถหกล้อ แบกหินมาน้อง แบกหินมาเอียงกระแทะแล่เลย เอาโคมัตสึ PC 25 ครับ สวัสดีครับ เอา โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห รถสไลด์จะตกอีกพี่น้อง นี่จะมาดึง โอ้โห เล่นหินคลุกซะเต็มถังอย่างนี้ ต้องเคลียร์ออกแล้วครับเนี่ย นี่เป็นรถเล็ก เดี๋ยวเอารถสไลด์ดึงด้วยครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง เอารถสไลด์มาช่วยครับ นี่ โอ้ แต่ว่าเป็น 10 ล้อ จะดึงขึ้นเลยป่ะ
เดี๋ยวล้างก่อนก็ได้ แต่นี่ก็ขึ้นนะ มันเท่าไหร่ไม่ถึง
นี่
15 ตันหรอกมั้ง แต่ว่าเดี๋ยว
โอ้
ก็ได้ มันจะได้ง่าย
เอาออกจากน้อยป่ะล่ะ ช่างป๊อกครับ โอ้ ช่างป๊อก โอ้ นี่ครับ FC9J Euro 3 ฮีโน่ 500 โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ถนนใหม่ แต่ว่าแบกหินคลุกมาประมาณ 9 ตันกว่าครับ จากเขาอังคารก็เลย เอียงกระแทะแล่ครับ โดมิเนเตอร์ ฮีโน่ 500 FC9J Euro 3 เดี๋ยวจะเกาะดึงครับนะ นี่ครับ เกาะดึงโดยใช้รถสไลด์ 10 ล้อครับเนี่ย รับจ้างแบกรถขุดสบายๆ น้อง 135 140 ได้ครับ ทั่วราชอาณาจักร ช่างป๊อกจัดให้ แล้วก็มีโคมัตสึ PC 25 ครับ อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวจะลองดึงดูครับ เกาะดึงว่าจะขึ้นไหม อันนี้ภาพรวมนะพี่น้อง ทางใหม่ก็เปียก อ่ะ เดี๋ยวแกจะลองดึงดูครับ มีรถสไลด์นะ เกาะไว้ก่อนครับ นี่สลิงจะสู้ไหวไหมเนี่ย มาจากเขาอังคารครับ
เอาหินด้านนี้
อ่ะ เอาหินคลุกออกครับ รถจะได้เบาลง 175 ครับ
ถ่วงน้ำหนักเสมอเสมอน้อย จะได้ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ โอ้ย หินเกือบ 10 ตันแล้วนะ อ่ะ 25 ครับ โคมัตสึ PC 25 พี่น้อง หรือว่า 2 ตันครึ่ง กำลังจะจ้วงหินคลุก
เอากัน เอากัน อ๋อ เดี๋ยวครับ มันก็บ่ไหลไปดอก ตามมันเนาะ
อ่ะ กดลงไปครับ ฝาเปิดบ่ล่ะ โอเค <laughs> โอ้ ออกลาย ออกลาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวโกยขึ้นได้ครับนะ เอามาปูทาง เอาออกจาก 2 ตันหน่อย 175 ครับ สี่สูบเทอร์โบ ฮีโน่ โดมิเนเตอร์ 500 FC9J พอไหมพอคนขับ <laughs> พอใจยัง อ่ะ เดี๋ยวรถสไลด์ดึงครับ แล้วก็รถแมคโครดันด้วย อ่ะ ช่างป็อกบุรีรัมย์ นี่ JO8C ครับ 210 รถสไลด์หนึ่งเดียวในบุรีรัมย์พี่น้อง
การมีงานมาเราว่าจ้างได้
มีงานก็
น้ำหนักไม่เกิน 12-13 ตัน ให้ลูกค้าดูน้ำหนักก่อน
มีงานแบกแมคโครรถไถ รถเกี่ยวข้าวได้หมดครับ
คำว่าเคอรี่ชิ้นใหญ่มาเลยช่างป็อกยินดีต้อนรับ
ช่างป็อกจัดให้
ถ้าน้ำหนักเกินตัดหารสองถ้าน้ำหนักเกิน
มันเป็นสไลด์นะ เป็นสไลด์นี่ คือขึ้นปลอดภัยน้องนี่ครับจะขึ้นลักษณะนี้เลย
ครับรถเสียรถอะไรก็ลากมา
นะครับขึ้นลักษณะนี้เลยแล้วก็
ไม่จำเป็นต้องรถขับได้ให้แต่คำว่ารถหรือ
ส่งทั่วไทยครับเนี่ย ช่างป็อกบุรีรัมย์ อยู่โซนอำเภอบ้านกรวดครับจัดให้ เอาจังไดนี่ ดึงเลย
เดี๋ยวจะเปิดลงหน้า
นี่สูตรญี่ปุ่นเลยครับ ขึ้นรถไถรถกระบะรถเก๋งได้หมดครับ210เดี๋ยวจะดึงแล้วพี่น้อง อ่ะ
กดดินก็กดดินดูดิ
เอาสัญญาณแล้วครับ กดรีโมทแล้ว วินแล้วพี่น้องวินแล้ว ไหลไหลไหล ของเราไหล อะไรร้องก่อนป๋า
เข้าเกียร์เดินหน้า
ไม่โคดันซอยบ่ล่ะ
ดึงถอยยากอยู่พี่ผมว่าน่าเลยน่าจะขึ้นดีกว่าให้แกหันนิดนึง
บอทางนุ่นพัง เออ โอ้ ไม่ง่ายน้องไม่ง่ายเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวจะเปิด เอาหินออกพี่น้องเพราะว่ามิดเลยครับ กลัวไฟท้ายจะแตกนะครับตรงนี้
พวกขยับ พวกระดับนู้น นะครับออกแต่สลับมันจะว่าพวกออก
เคาะจะน้อยเคาะจะน้อย ออกแล้ว โอเค อ่ะ ก็ต้องเอาหินออกให้หมดครับ รักษารถก่อน อ่ะ โอ้ยลงเรื่อยๆพี่น้อง เขาจะหว่านข้าวอยู่ตอนนี้ ต้องเดินดีๆ ครับ หินมันหนักครับพี่น้อง หนัก ดันลงมา ค่อยๆ ครับ สามสูบพี่น้อง โคมัตสึ PC 25 ครับ เอ๊ะ รุ่นนี้มันรุ่นไหนนั่น น่าจะเป็นรุ่น 7 นะครับนะ รถสไลด์ตั้งอยู่นู่นครับ มาช่วยด้วยนี่ สลิงดึง นี่ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเอาหินลงให้เยอะที่สุด จะได้ดึงสบายครับ รถจะได้ไม่เป็นไร อ่ะ เอาออกจนหมดครับงานนี้ เอารถไว้ก่อนครับ เอารถไว้ก่อน เร่งเครื่องไว้อยู่ครับ รถสไลด์สไตล์ญี่ปุ่น 210 ครับ ช่างป็อกจัดให้ อ่ะ เดี๋ยววินนะครับนะ เอาเร่งเครื่องหน่อย หักล้อไปนู่น หักล้อไปนู่น ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ แจ๋ว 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 หักล้อหน้าหน่อย ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ อยู่เฉยๆ โอ้ วินนี่แรงครับนะ โอเคครับ ปลอดภัย แจ๋ว แจ๋ว <laughs> โอเคครับ จบข่าว ปลอดภัย โอ้ แรงมากครับ ชุดวินนี่ครับ ว่าสไลด์นี่ช่วยได้เยอะ เรียบร้อยแล้ว ช่างป็อกจัดให้ครับ เรียกใช้บริการได้ครับ โซนบุรีรัมย์ ขึ้นรถไถ รถเกี่ยว รถขุด 120 103 ได้หมดครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ